กาฟิว เดี๋ยวกาฟิว การ์ตูนระวังนะลูก
ลงเป็นไหมล่ะ
ลงยังไงอะ
มันต้องปีนขึ้น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องการ์ตูนกับน้องกาฟิวจะพาไปตะลุยเมืองไดโนเสาร์กันนะคะ ตามน้องการ์ตูนไปเลย เดี๋ยวเราต้องไปซื้อบัตรก่อนนะ โอ้เมืองไดโนเสาร์น้องๆ เดี๋ยวเราต้องแลกบัตรก่อนนะ ก่อนเข้าไป กาฟิว เดี๋ยวกาฟิว การ์ตูนระวังนะลูก
ลงเป็นไหมล่ะ
ลงยังไงอะ
มันต้องปีนขึ้น
เออ การ์ตูนระวังนะ ลงได้ไหม กาฟิว กาฟิวคนละฝั่ง มาลงมาลงมา หนึ่งสองโอ้เหนียวเหนียวเหนียว เฮ้ยมันเหนียว อากาตูนลงมา
เจ็บไหม ขึ้นคนเดียวเลยการ์ตูนโชว์น้องหน่อย ดู
ข้างในนะคะ ก็จะมีไดโนเสาร์หลายชนิดเลย มีไดโนเสาร์ถูกขังด้วยอยู่ในรถเนี่ย เห็นไหม อุ้ยกาฟิวโดนไดโนเสาร์กัดนะ จ้าเอ๋ กาฟิว กาฟิวอยู่ในป่าการ์ตูนกาฟิวโดนไดโนเสาร์กินแล้ว ใช่ กาฟิวช่วยการ์ตูนด้วยกาฟิว อุ้ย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 ไปขึ้นรถดีกว่า น้องกาฟิวไปขึ้นรถแล้ว โอ้เขาจะจับไดโนเสาร์ตัวเล็กขังกรงด้วย กาฟิวช่วยไดโนเสาร์ออกมาเร็ว การ์ตูนไปขึ้นเลยการ์ตูน นี่ขึ้นคันนี้ ขึ้นคันนี้
ได้เหรอ เราขึ้น
อุ้มลูก ขึ้นได้ไหม โอ้ย ตูระวังนะไปเลยตามน้องกาฟิวไปนู่นแล้ว นู่นไงขึ้นไปบนบันไดนู่นการ์ตูนทางนี้ นั่นไง ชึบชึบตามการ์ตูนไปกันเลย ตูนนี่ลูกทางลงอยู่นี่ <laughs> ค่อยๆลงนะจับดีๆ เหมือนเรามาผจญภัยเลย ตัวใหญ่ อันนี้มันสายไหม กาฟิวนู่นกาฟิวไปตัวใหญ่นู่นนู่น ไปเลย โอเคไปได้ไปเลยไป การ์ตูน การ์ตูน ว้าว มีไข่ด้วยนะน้องๆนี่ไข่ไดโนเสาร์ ขี่ไดโนเสาร์ครับไม่กล้ากาฟิวไม่กล้า ให้น้องการ์ตูนขี่โชว์ การ์ตูนกล้าขึ้นไหม ให้พ่อขึ้นโชว์ นั่นกาฟิวดูกาฟิวดูฟิวดูพ่อ นั่น กาฟิวไปหมุนไปกาฟิวไปหมุนพ่อเลย นั่นนั่นมันนุ่ม ขี่ไดโนเสาร์เฉย ไปเร็วๆกาฟิวไปหมุน ไปหมุนปะ น้องการ์ตูนวิ่งแล้วไปไป ไปเอาหมุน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  หมุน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  ขี่ไดโนเสาร์ <laughs> น้องกาฟิวยืนเกาะไว้ น้องกาฟิวกลัวเหรอครับ หนูไม่ชอบนุ่มๆใช่ไหม
แม่เออทำวิดีโอตัดทำไหมแม่
โอ้อยู่บนหลังคา เอาลงมาแล้วครับ การ์ตูนขี่ต่อเลย ต่อไปจะเป็นตาน้องกาฟิวนะครับขี่ไดโนเสาร์ น้องกาฟิวบ๊ายบาย <laughs> เสร็จแล้วเรากำลังจะกลับ เร็วๆเดี๋ยวแม่จับ นี่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราต้องลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามพวกเรานะคะ อย่าลืมพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย